สวัสดีครับ สำหรับบทเรียนนี้นะครับการศึกษาวิธีการใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส นะครับ บทเรียนนี้ก็จะศึกษาวิธีการ Retouch ภาพบุคคลนะครับหรือว่าการ ตกแต่งภาพบุคคลนั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะ ศึกษาวิธีการ ลบริ้วรอยนะครับแล้วก็การปรับแต่งผิวของบุคคลนั้นให้ขาวใสขึ้นนะครับ สำหรับเครื่องมือที่จะใช้ในบทเรียนนี้ก็ ตัวที่หนึ่งนะครับคือเครื่องมือที่ชื่อว่า Patch Tool นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ Patch Tool จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ผ้าที่ถูกเย็บไว้นะครับซึ่งจะถูกซ่อนอยู่ ตรงนี้มีทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับต้องเลือกตัวที่เป็นที่ชื่อว่า Patch Tool นะครับ ตัวที่สองครับที่ต้องใช้ก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Blur Tool นะครับ ก็ทำให้ผิวนั้นเรียบเนียนขึ้นนะครับ ตัวที่สามก็คือเครื่องมือที่ชื่อว่า Dodge Tool นะครับซึ่งจะทำให้ ผิวนั้น สว่างขึ้นนะครับใช้สำหรับผิวทำให้ผิวสว่างขึ้นนะครับ คราวนี้จะมาดูรูปตัวอย่างกันนะครับ นี่คือรูปตัวอย่างนะครับ เราก็จะทำการ ตกแต่งภาพนะครับสำหรับขั้นแรกนะครับเราก็ใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Patch Tool นะครับในการลบริ้วรอยนะครับ สังเกตได้ว่าตัวแบบยัง เห็นภาพริ้วรอยไม่ค่อยชัดนะครับเราต้องขยายภาพก่อนนะครับโดยการกดปุ่ม Ctrl บวกนะครับ ก็ขยายจนกว่าเราเห็น ริ้วรอยชัดขึ้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆนะครับวิธีการใช้เครื่องมือ Patch Tool นะครับแล้วก็ คลิกไปรอบๆริ้วรอยที่เราต้องการจะลบนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกค้างไว้แล้วลากไปปล่อยจุดที่เราต้องการ จะนำผิวส่วนนั้นมาแทนตรงที่เป็นริ้วรอยนะครับแล้วเราก็ปล่อยเมาส์นะครับ เห็นว่าริ้วรอยนั้นหายไปแล้วนะครับ เราค่อยๆปรับไปเรื่อยๆนะครับ เราค่อยๆปรับไปนะครับ แล้วก็ลองดูก่อนนะครับว่าริ้วรอยนั้น ได้หายไปอย่างที่ต้องการหรือยังนะครับยังมีริ้วรอยส่วนไหนอีกไหม นะครับที่ยังมี อยู่นะครับ คราวนี้เมื่อเราลบริ้วรอยจนเสร็จหมดแล้วนะครับเราก็ยกเลิกการเลือก selection ตัวนี้นะครับ โดยการกดปุ่มที่เมนูนะครับ select แล้วก็เลือกคำว่า deselect นะครับหรือว่าเราจะกดปุ่ม control D ก็ได้นะครับมีผลเช่นเดียวกันนะครับ ครับลำดับต่อมาเราก็จะ ทำให้ผิวนั้น ใสขึ้นนะครับโดยการใช้เครื่องมือที่ชื่อว่า Blur Tool นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ปรับ ผสมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเบลอนะครับแล้วก็ค่อยๆถูไปในส่วนที่ต้องการให้เบลอนะครับแต่ว่าระวังนิดนึงอย่าให้ไปถูตรง บริเวณที่สำคัญเช่นคิ้วดวงตาอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนนี้จะเบลอไม่ได้นะครับ ค่อยๆปรับไปก่อนนะครับ เครื่องมือต่อมาตัวสุดท้ายนะครับชื่อว่า Dodge Tool นะครับ ตัวนี้ทำให้ผิวสว่างขึ้นแล้วต้องปรับนะครับตัวนี้ผมปรับที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับการทำให้ความสว่างนะครับแล้วก็ มีเลนส์อยู่สามตัวนะครับมี Shadow Mid Tone แล้วก็ Highlight นะครับแต่ที่นี้ผมเลือก Mid Tone ก่อนนะครับ คราวนี้เรามองลองดูผลลัพธ์กันนะครับ ครับก็จะเห็นได้ว่าตัวแบบนั้น จะมีริ้วรอยน้อยลงนะครับแล้วก็ มีผิวที่สว่างขึ้นนะครับ ครับสำหรับบทเรียนนี้คงจะนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ